สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อเฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
โอ้ยเฮ็ดหยังซ่อมรถ
โอ้มื้อนี้เปิดร้านบ่พ่อ
เอ๊ะเปิดตัวเงินสิเบิดเนาะ
<laughs>
ผู้ผู้ป่วยไงอยู่กับหมอเนาะ
จ้าพ่อ
ของอ่ะมีเวลามาเปิดห้านว่าปากกินอยู่ซุมื้อเนาะ
โอ้
อืมตื่นขึ้นมากินรถได้หนึ่งกาแฟ กินไปแล้วสองโอวัลติน
บุ้ย
อืมสามก็ข้าวเช้า
จ้า
สามคาบผู้นี้จะเศร้าก็ได้
แม่นบ่
ยังอีกคาบหนึ่ง
จ้า
แรงอีกคาบหนึ่ง
แม่นจ้าพ่อ
ตอนเด็กนอนหลับแล้วบ่กิน
จ้า <laughs> นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินบ่พ่อ
โอ้ยบ่ว่า ตอนกินได้เฮากำลังเติบใหญ่เนี่ย
จ้า
เรากำลังเติบใหญ่แล้วก็ต้องกิน
วัยกำลังเจริญเติบโตติ
แม่ในร่างกายมันแข็งแรงไว้ตัวเนาะ
จ้าพ่อ
มันจึงจะยะการยะงานได้
จ้า
เออไปเนื้อละบัด
<laughs> โอ้ยจะเป็นอยู่หลายภาคเด้พ่อ
เออบ่ว่าเนี่ย เป็นไงมันปังอยู่ทั่วเลขว่ามันเข้าหลายคู่อยู่เลย
จ้าพ่อ
เลขสิบเจ็ดก็มาตั้งสองข้าน
โอ้
เลขเจ็ดสี่อันเลขที่ว่าเลขพิเศษที่เจ็ดสี่หนึ่งสองเห็นบอกมาทั้งสิบเจ็ดมาทั้งเจ็ดสี่เลย
จ้าพ่อ
นั่นแหละแปดหกกันยังน้ำไม่อีกเลขเลขเก้าเสียน
แม่นจ้า
เก้าเสียนเก้าหกกันยังน้ำไม่อีกล่างโอ้ย
เขาตะพืดตะพื้อไปรอพ่อ
แม่นตัวมันเขาจะเบิดแต่เพื่อดีนี่
<laughs> โอ้
ตั้งแต่ละกันมันได้นี่แหละกันมันขาไม่ได้เฮือสู่แล้วมันก็ มีพลัง
จ้าพ่อ
แต่พลังอ่อนมันก็ สู้บ่ได้
จ้า
เออมันต้องอยู่กับพลังอยู่กับความ อยู่กับจิตใจเราบ้างบางทีนะจิตใจเราห่อเหี่ยวมันก็ เลขมันก็ห่อเหี่ยวตาม
จ้าพ่อ
อืม วันไหนเราฮึดสู้มันก็ฮึดสู้ตามเรา
จ้า
อย่างที่แล้วมันก็เป็นไปอย่างนั้นนะเนาะ
จ้าพ่อ
จะคิดว่าจังใดแล้วเป็นไปตาม เป็นไปตามดวงวาสนา
จ้า
อืม วาสนาโศกวาสนานี่บ่มีไปหาให้เฮาเด้
แม่นจ้า
เออมันติดตัวมาเฮามาแต่มือเกิดเด้
จ้าพ่อ
นั่นแหละเฮาก็ต้อง รับเอาไว้ให้มันได้
จ้า
อ้าวเด่นวิ่งรูด
จ้าพ่อ
ลาววันนี้วิ่งรูดไปที่แปดกับเก้า
ลาวเด่นวิ่งรูดไปที่แปดกับเก้าค่ะ
แปดกับเก้าแปดมีอะไรมั่งแปดเก้าแปดหกแปดสอง
แปดเก้าแปดหกแปดสอง
เก้าเก้าสองเก้าสองหก
เก้าเก้าสองเก้าสองหก
สามตัว
จ้า
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เก้าสองหก
เก้าสองหก
เออสองคู่กับพ่อละ
อืม
ไม่ต้องเอาลายดอกเนี่ยค่ะตามตัวก็ได้เอาไปไล่กับเอาไปไล่กับหกกระดาษซื่อๆ
จ้า <laughs>
ก็ไม่ได้เข่าคู่สองคู่มันก็เข่าดอก
จ้าพ่อ
อืมจึงได้ลดส่วนทุนจึงบ่ลงทุนหลาย
จ้าจ้า
นั่นแหละนั่นนะ บาทนี้ ตัวกัน
จ้า
ตัวกันก็มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแปดแปด
กันไปที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแปดแปดค่ะ
แมนคาดว่าวันนี้เลขมันจะตองไม่ล่างก็บน
จ้าพ่อ
อืมเหมือนมันจะตองมันเป็นตังหงิดตังหงิดอยู่
แม่นบ่พ่อ
แมน
<laughs>
ถ้าจะตองมันก็คงจะมาเก้าเก้ากับแปดแปดนี่แหละ
จ้า
ก็คงจะไม่หนีไปที่อื่น
อืมงวดเมื่อกี้เก่ามากคักมาแน่เนาะพ่อเนาะ
ยังว่าเก่ามาบัตุคานเลยวะ
จ้า
อืมเลขวิ่งเขาทุกคานเลยเลขเก่าว่าหัน
อืม
เห็นไปวิ่งก็บ่บ่บ่ผิดบ่พลาดนะ
จ้าจ้า
แต่ได้เงิน ใส่กระเป๋า
แม่นจ้าพ่อ
วันนี้เราก็มาสู้กันใหม่ เก้าเสียน
จ้า
สองศูนย์สองเก้าสองแปด
สองศูนย์สองเก้าสองแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปด
นี่บอกขนาดเก้าเสียนยังเล็ดยกโลกตองเนาะ
จ้าพ่อ
อืมกะจิตองคือว่าเนี่ยหามใบเจอบ่อยู่แล้วเลยตองมาแล้ว
คืออยู่พ่อ
นั่นแหละ อันบ่ตองก็เลขไอ้น้องอ่ะแปดเก้าเก้าแปดนั่นแหละ
จ้าจ้า
อืมตัวมันกันบ่ตองนะ
จ้า
พอว่ามันคืออยู่เด้
สถิติวันศุกร์ก็มักเป็นอยู่ดิพ่อ เลขมันสิมักมักเบิ่นจังซี้นะเลขลาวนะ
เออนั่นแหละ มันก็เบิ่น จังมันล่ามันเบิ่นอยู่เรื่อยนะ
จ้า
ขณะเผลอเนี่ยมันก็มาเอาเฮาซะ
<laughs>
เอด่าเขาตาปลวดนะ
แม่นอีหลีพ่อ
อืม เห็นบ่ที่พ่อว่ามึงหันเห็นบ่ ช่วงมันเปลี่ยนฐานเนี่ยมันจะสลัดทิ่มให้หมดไม่เอาไว้สักตัวเห็นไหม
จ้า
พอมันพอมาตั้งหลักแล้วมันจะเอาตัวเก่ามาเห็นบ่มันเอาเก่ามาบัดทุกขานเลยเห็นบ่
จ้าพ่อ
เห็นไหมกันเป็นสี่เลขเล่าอันต้องเกตบ่โดนแหละนะ
จ้า
อืม ถ้างวดไหนที่มันสลัดเนี่ยเสี้ยนไหนก็เสี้ยนโลดหายไปโลด
จ้า
มันบ่ถึก
แม่นบ่พ่อ
อืมขมาคำมันกลับมาตั้งหลักใหม่นี่เออสองสามงวดไปนี่เลขมีในหยังก็จะบ่ค่อยพลาดนะ
อืม
มันสิมาโลดมันสิเอาตัวเก่ามานะบ่ไปตัวใดดอก
จ้าพ่อ
อืมเนี่ยมันเอาตัวเก่ามาเนี่ยว่าหันเลขหยังมาหลายเลขเก้า
จ้า
กับเลขเลขเก้ากับเลขสอง
แม่นจ้า
แม่นบ่
แม่นแม่นพ่อ
คันมันมาตามกำหนดที่มันเก้ากับสองมาเนี่ยมันก็มีหยังแปดสองสองหกสองเก้าเก้าเก้า
จ้า
จะอยู่กับพวกนี้แหล้วที่ไปใส่เนาะ
อืม
บาทโบราบาทไปอีกงวดสองงวดสามงวดนี่มันก็สิลัดถิ่มบาดนี่
จ้า
ลัดถิ่มมันก็ไปตั้งหลักใหม่ กาดมวยอยู่พุ่นแหละทั้งเวทีอยู่แหละ
<laughs>
เออกันบ่ได้มาเพิ่นมานำได้เด้บาดนี่
จ้า
เออเพิ่นสิบ่ค่อยถอยปานใดนะ
อืม
พุ่นล่ะจนเพิ่นมาเมื่อยพุ่นล่ะมันเมื่อยเพิ่นก็สิอ่อนแอแลเพิ่นเพิ่นก็จังสิหนีนะ
จ้าพ่อ
โอ้ยพักก่อนกูบ่ได้พักโดนแล้วว่านี่แหละไปพักซะก่อนเนี่ย
แม่นบ่พ่อ
อืมก็ส่งตัวใหม่มาแทนนั่นนี่นะ
<laughs>
โอ้เลขก็ได้วะ ก็หัวอ้าวน้อย
จ้าพ่อ
น้อยเด่นสี่กับสอง
ฮานอยเด่นวิ่งรูดสี่กับสองค่ะ
เออสี่มีอะไรมั่งสี่หกสี่แปดสี่ศูนย์
สี่หกสี่แปดสี่ศูนย์
แล้วก็สองหกสองแปดสองศูนย์
สองหกสองแปดสองศูนย์
ตัวควรระวังก็คือสองศูนย์กับสี่ศูนย์
อืมเน้นไปที่สองศูนย์กับสี่ศูนย์ค่ะ
นั่นแหละคาดว่าสองคู่นี้ต้องมาแน่นอน
จ้าพ่อ
นั่นแหละบ่น้อยหนึ่งก็น้อยหนึ่งไม่เห็นแน่นอนนะ
อืม
นี่แหละเด็กบ่หลายตัวดอกเพราะว่ามันลงลงลงคู่เบิด
จ้า
ก็ได้หกคู่หกคู่ก็ถือไปกลับเอาก็คือดีสองบาทก็คือจะกำไรกี่ดอก
จ้าพ่อ
<laughs> มันเอาหลาย
<laughs> โอ้ยสองบาทก็บ่อันหน่อยที่พ่อถ้าได้คู่มือน่ะ
บ่ตามตามตามดวงตามวาสนาเราขอใหญ่มันขาดทุนนะได้จักบาทก็เอาไปอย่างนี้เนาะ
แม่นจ้าพ่อแม่นจ้า
เออจังซั่นเนี่ยยันขาดทุนพ่อ
จ้า
เออให้มันในห้องกระเป๋าไว้เป็นขวนถุง
จ้าพ่อ
เหรียญบาทก็ยัดเข้าไปในกระเป๋าอันย่างไปได้กับก้องแก้งก้องแก้งแล้วหยอกกันอยู่หั่นเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเสียงหยังมาสั่นโอ้เงินบาทมันหยอกกันว่าซั่นเงินใบบ่มีอยู่ซั่น
จ้า
อ่าจับชุดใหญ่ให้หนึ่งชุด
จ้าพ่อ
เก้าเก้าสองเก้าสองหก
เก้าเก้าสองเก้าสองหก
นั่นแหละก็จับเรียงกันลงไปคือมันคือเคยฟ้าจับน่ะ
จ้าพ่อ
นี่ล่ะคู่เด่น คู่เด่นคือสามคู่
อืม
คู่รองก็ แปดเก้าแปดหกแปดสองคือคู่รอง
จ้าพ่อ
แต่ว่ามันก็เอาอะไรมันก็เป็นไปได้หมดแหละลองเลือกนี่เขาก็ออกได้หมด
แม่นจ้า
อืมนั่นแหละ โดยเฉพาะแต่มันนี่แหละเลขเคล็ดไว้นี่ แต่ว่าว่าหามันไปออกห้าน้อยหลายโพด
โอ้
มันก็เลยบ่ไปออกมันทิ่มที่เก้าหกไว้ตัวเดียว
จ้าพ่อ
นั่นแหละ ถ้ามันบ่ไปออกน้อยหลายบ่มันก็สิ มากสองคู่บ่จัก
จ้า
นั่นแหละสังเกตเบิ่งง่ายๆกันสมมุติว่าแต่มัน ออกไปออกน้อยถ้ากำลังไปออกน้อยนี่มันก็สิเรื่องเทื่อมันก็สิบ่ออกเลยเลขลาวไว้บ่
อืม
บ้านนี่คัน ขันมาก็มาจังขันมาก็มาคู่นึงจังซั่นล่ะ
จ้า
อืมโดยเฉพาะบักเก้าเสียนี่แหละสำคัญหลาย
จ้าพ่อ
เออมันตี ขยอยขยอยมาจังซี่ล่ะ
<laughs>
อืม มันสิคอยขยอยขยอยมานะมันสิบ่หวือหวานะ
จ้าจ้า
มามันก็สิมาเตะเอาโลดนะตับโลดนะ
โอ้ยเนาะเฮ้ย
จังซั่นตัว
<laughs>
มันบ่ได้บ่ได้ฟ้อนมาคือกองยาวนี่แหละ
จ้าพ่อ
เนาะตามมันล่ะ ดีล่ะที่มันมาให้ก็ยังได้เห็น
แม่นจ้า
ก็ยังได้เห็นอยู่เลข ร้อยคู่ก็ได้เห็นมาตำนี่ก็โอเคแล้ว
จ้าจ้า
อืมอุ้ยมันก็ยังค่ายอยู่ อ่าพอให้ได้มาให้เห็นกันแบบว่าบ่เห็นเจียงตับดีเว้ย ให้ไปก็บ่มีกำลังใจได้ให้เลขก็ได้
จ้าพ่อ
เออถ้ามันออกปั๊บมาทันโอ้ยงวดนี้ได้สามคู่สองคู่รวมกันแล้วห้าคู่ จะดีใจได้ผู้ให้ก็ได้บ่
แม่นจ้า
ถึงสิบ่ได้ซื้อมันก็ โอเคเด้ก็ดีใจว่าเอาให้เอาให้ เอฟ ซี เขาได้เงินได้ทองเนาะ
จ้าพ่อ
นี่ล่ะ อาสิทธิ์ของผู้ให้ก็คิดแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรมากมาย
จ้าจ้า
นั่นแหละ เป็นการ ทำบุญทำกุศลไปในตัว
จ้าพ่อ
นั่นแหละถ้าเราให้ถูกเราก็ได้บุญได้กุศล
จ้า
แต่ถ้าเราให้ไม่ถูกเราก็ได้อะไรล่ะ ได้ความนินทาแต่ธรรมดาเรื่องของคนเนาะ
จ้าพ่อ
อืมก็ไม่ได้ถืออะไรหรอกแล้วแต่ เอฟ ซี เขาจะเลือกว่าเพราะว่าเราให้เลขไปนี่ เป็นแนวทางไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่ให้ว่า
จ้า
เจ้าต้องซื้อของข่อยเด้ข่อยให้มานี่ถือล้านเปอร์เซ็นต์บ่ได้แม่นจ้าเถื่อเด้
จ้าพ่อ
แม่นบ่เฮาก็บ่ได้ว่าจังซั่นก็ว่าเออพิจารณาเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เออมักกะจังซื้อมักกะจังจัดขัดก็ให้ผ่านไปซะก่อน
จ้า
อืมเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาเนาะ
แม่นแม่นจ้าพ่อ
เออมีไผสิมาโจกเฮาได้เด้โจกก็ติดคุกเด้เนาะ
แม่นจ้า
แต่ตัว <laughs> อืมจิตของเราเนาะ
จ้า
ยกถุงปั๊บเอากำมือปุ๊บเลยเลยบ่
แม่นจ้ะพ่อ
โอ้ย บ่เสียเงินกับที่คู่กับเจ้า มีสองอย่างเท่านี้
<laughs>
เขาว่าโอ้โจกระเป๋าข่อยเอาเงินไปอ้างข่อยสามแสนอยู่หันนั่น
จ้า
เอา มันคือมีสิบบาทเอามันข่อยสามแสนเสียไปเลยจ้ะเอา
มา
ง่ายกันเขาว่าสามแสนกับสามแสนเขาได้
จ้าพ่อ
แม่นบ่
แม่นจ้า
ไปเถียงเขาบ่ได้ที่หันนั่นเขาว่าเงินเขาสามแสนเอากระเป๋านี่เขาจะไปดาวน์รถก็เขาไปซื้อรถเออ เจ้ามาจกเอาเงินก่อนจะได้สามแสนนี่ตายแล้วบาทนี่
จ้า
ว้ายกูเสียเงินเขาเอาเงินเขาไปสิบบาทเสียเงินสามแสนนี่ เออนี่แหละคือก่อนเออ เอากันมองนี่เด้จ่อๆนี่เด้
จ้าพ่อ
คนเฮากันสิดวงซวยมาเป็นไปตัว
แม่นแม่นจ้า
อืมอันดวงดีใครเด้ อันดวงดีโจกเข้าไปว่าโอ้จะโจกกระเป๋าข่อยกระเป๋าข่อยเฮ็ดหยังล่ะฮะ เออโอ้ยกระเป๋าสิว่าโจกเบิ่งซื่อๆดอกมีเงินบ่ก็สิว่าสินะ
จ้า
อืม จังซั่นเด้อันเจ้าบ่มีข่อยก็สิเอาให้จังซี่นะก็ยังใครเด้
จ้าพ่อ
<laughs> แต่เที่ยสิไปโจกเงินเขาน่ะติ
<laughs>
คนควบควมแก่ตัวคนมันมีหลายแบบนะ แล้วแต่ควบเว้าเด้
จ้า
ปากเป็นเด็กเป็นโทเขาว่าโบราณว่า
แม่นจ้าพ่อ
เว้าให้คนตั้งก็ได้เว้าให้คนฮักก็ได้ เว้าให้คนหลงก็ได้เว้าเอาเงินคนก็ได้ แต่ปากคนเนาะ
จ้า
อ้าวเว้าโดนเลยพ่อในก่อน
เอารถพามานี่พ่อบ่มีบ่
เฮ้ยมือนี่สิเอารถพามาเดี๋ยวๆโอ้พอดีตัวละนี่เขาจูงมาเมื่อเช้านี่
นั่น
ฮะ บาดมางาบสิโลเลยเลขบาทเนี่ยเอา
อ้าวบาดนี่
โอ้ยมันคือมาตรงกับเลขตัวหายไปสิโลนี่เนาะ
ตัวใดล่ะพ่อ
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
แม่นเลย
โอ้ยตรงเบิดทุกตัวเลยตัวนี้พ่อ
บ่มันสิออกตัวนี้บ่เก้าหกสองเก้าสองหกนี่บ่
เอ้า แม่นบ่นอบานนี่
เออจังว่าโอ้ยมันคือตรงกันครับเดี๋ยววะถ้ากระเบิ่งได้นี่
<laughs>
กระเทียมซองบ่ถามก็บ่ได้เบิ่งจะได้นี่ว่าสิว่าสิอ่าอวยพรให้แล้วได้นี่
จ้าพ่อ
โอ้โศกโศกโศก โอ้ยมานี่แม่สามตัวนี่แม่
<laughs>
สัตว์ใจละมาเก้าเก้าสองเก้าสองหกละบ้ายจะเลยเปิดเปิงแหละ
จ้าพ่อ
<laughs> อ่ะอวยพรให้ก่อนบาทนี่
จ้า
อืมอวยพรได้อ่ะเจ้าเนาะ
ได้แล้วจ้า
จังเหร เลขรถผ้าม่ากันยังยังเรือเรือผ้าม่าเนี่ยมัน
<laughs> เอารถพามานี่ล่ะพ่อ
บ่ จังแล้วเรือที่สติเขียวบัวเนี่ย
โอ้
เออขันเดียวรถผ้าขันเดียวเรือผ้าม่ากันที่ขี่รถลงมูดไปแล้ว
โอ้
เรื่องมันอยู่ในมูลเนาะ
ย
อ่า เอฟ ซี ก็ได้ อวยพรให้ก่อนให้โชคโชคมันหมานมื้อแลง
จ้า
อ่าซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถือขอให้ออกตัวนั้น โชคโชคมันหมานลำลำรวยๆมีเงินมีทองใส่กันทุกผู้ทุกคนสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ